นี่ค่ะ อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะคะ ทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกไปคาเฟ่หรือไม่มีเวลาไปนั่งคาเฟ่ หรือไม่มีเครื่องทำกาแฟ ก็ใช้วิธีแบบแม่แป้งได้นะคะ ลองทำตามดูนะคะ อุปกรณ์ลงทุนไม่เยอะค่ะ ใช้อุปกรณ์ สาม อย่างเท่านั้นในการทำกาแฟนะคะ ก็จะมีกาดริปกาแฟ เครื่องบดกาแฟวินเทจนะคะ แล้วก็ ที่กรองดริปกาแฟค่ะ ราคารวมค่าขนส่งแล้วอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง บาทค่ะ แม่แป้งสั่งจาก Shopee เริ่มขั้นตอนแรกค่ะ แม่แป้งใช้เม็ดกาแฟสดนะคะ เอาไปคั่วในกระทะนะคะ ก็คือใช้กระทะตั้งเตาแก๊สนี่แหละค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เอาไฟอ่อนๆนะคะ เอ่อ ช่วงแรกๆอาจจะใช้ไฟกลางค่ะ พอนานไปเริ่มเปลี่ยนสีก็จะปรับให้เหลือไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทั่วค่ะ
เปลี่ยนสีแล้ว
คนแบบนี้ไปเรื่อยๆเม็ดกาแฟก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีนะคะ
เริ่มไหม้แล้วเดี๋ยวนี้มันต่อไปมันจะเริ่มพองตัวแล้วนะ
นี่ค่ะ
มันป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะแล้วเม็ดกาแฟมันก็จะพองขึ้น
คนไปคนไปค่ะ พอไปสักพักหนึ่งนะคะ
ค่ะมันจะใหญ่ขึ้น
เม็ดกาแฟนะคะ มันจะมีเปลือกมันจะค่อยๆล่อนออกมานะคะ
กลิ่นหอมก็มาแล้ว
แล้วกลิ่นกาแฟก็จะค่อยๆมีกลิ่นโชยมาค่ะ
เปลือกเริ่มลอกออกมาแล้ว
เนี่ยค่ะเริ่มมีกลิ่นน้ำมันกาแฟ ก็เริ่มออกมา เม็ดกาแฟก็เริ่มเริ่มบวมแล้วนะคะ ขนาดมันจะใหญ่ขึ้นนะ อันนี้คือห้ามหยุดเลยนะคะ ห้ามหยุดคนเลยนะ คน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 อย่าหยุดนะคะ ไม่งั้นจะไหม้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ก็คือสีประมาณเนี้ยก็คือเริ่มพอได้แล้วค่ะ เริ่มได้ที่แล้ว เนี่ยเม็ดจะไม่ค่อยเสมอกันนะคะ เพราะว่าใช้กระทะคั่วไม่ใช้ ไม่ได้ใช้เครื่องนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะ ของอันนี้คือเม็ดกาแฟ ที่เนี่ยค่ะ แบบกลางๆค่ะ แล้วก็จะแบบตัวนี้จะเป็นแบบเข้มค่ะ เข้มมาก เกือบจะไหม้แล้วนะคะ ก็คือเหมือนเหมือนจะไหม้ไปแล้วแหละ แม่แป้งทักคั่วเป็นสองแบบนะคะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบสีแล้วก็ขนาดของเม็ดกาแฟนะคะ ก่อนเห็นไหมคะ ขนาดจะแตกต่างกันแล้วก็สีจะแตกต่างกันตามความเข้มของรสชาติกาแฟนะคะ เพราะก่อนคั่วจะเม็ดเล็กนะคะ พอคั่วเม็ดจะพองใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็นำเม็ดกาแฟที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ ไปใส่ เครื่องบดมือค่ะ ที่บดมือนะคะ แล้วก็ใส่เรียบร้อยปิดฝาแล้วก็หมุนค่ะ บดไปเลยค่ะ ระหว่างบดเราก็สามารถนั่งดูทีวีหรือเปิดโทรศัพท์มือถือดู YouTube ไปด้วยก็ได้ค่ะ เอาที่สะดวกค่ะ เห็นไหมคะ ผงกาแฟเริ่มเห็นไหม ผงละเอียดเริ่มร่วงลงมาข้างล่างเห็นไหมคะ เป็นผงแล้ว เราก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะ พอเยอะได้ที่แล้ว เราก็เอาช้อนนะคะ ตักผงกาแฟค่ะ ที่บดใส่ไปในที่ ดริปกรองกาแฟนะคะ แม่แป้งใส่ไปสามช้อนพูนๆไปเลยค่ะ ชอบ ถ้าจากชอบเข้มเข้มข้นมากก็ใส่เยอะนะคะ ชอบเข้มข้นก็ใส่น้อยนะคะ แล้วแต่ปริมาณความต้องการของแต่ละคนค่ะ ปริมาณสามช้อนพูนๆเนี้ยแม่แป้งใช้น้ำนะคะ น้ำต้มร้อนนะคะ ร้อนจัดนะคะ สามร้อยมิลลิลิตรนะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ ไม่ต้องใจร้อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้นนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเทลงไป เนี่ยค่ะ เริ่มหยดลงมาแล้ว แม่แป้งอาจจะต้องเทมากกว่าหนึ่งรอบนะคะ เพราะว่าที่กรองปริมาณมันไม่ถึง สามร้อยกว่ามิลลิลิตรนะคะ แม่แป้งก็จะทยอยเทน้ำร้อนลงไปนะคะ ให้ได้ปริมาณเท่ากับ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรตาม มิลลิลิตรของน้ำกาแฟตามที่แม่แป้งต้องการนะคะ ระหว่างนี้เราก็นั่งดูกาแฟหยดไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ดูเพลินดีนะคะ เป็นการผ่อนคลายหรือเปล่า แต่แม่แป้งชอบค่ะ ได้กลิ่นของกาแฟแล้วก็ดูน้ำกาแฟหยดลงไป หลังจากดริปกาแฟเสร็จแล้วได้ตามปริมาณที่แม่แป้งต้องการแล้วก็จะไปอาบน้ำพาลูกสาวไปอาบน้ำแต่งตัวด้วยค่ะ แล้วก็มาใส่น้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็งตามใจชอบเลยนะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ นี่แม่แป้งใช้แค่สามก้อนค่ะ แค่เย็นพอดีพอดีไม่ได้เย็นมาก อันนี้เป็นน้ำแข็ง น้ำ น้ำที่สองนะ เอาใส่แล้วก็ไปแช่แข็งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป นี่น้ำมันละลาย แถมไปนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ อเมริกาโน่เย็น นี่ค่ะ อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะคะ ทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ สำหรับใครที่ไม่สะดวกไปคาเฟ่หรือไม่มีเวลาไปนั่งคาเฟ่หรือไม่มีเครื่องทำกาแฟ ก็ใช้วิธีแบบแม่แป้งได้นะคะ ลองทำตามดูนะคะ อุปกรณ์ลงทุนไม่เยอะค่ะ ต้นทุนหลักร้อย ถ้ารวมเม็ดกาแฟรวมอะไรทั้งหมดก็อยู่ไม่ถึง หนึ่งพัน นะคะ ลองทำดูค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่แป้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอกินกาแฟก่อนนะคะ อ้อ ลืมบอกไป รสชาติที่ได้นะคะ ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่วันไหนคั่วเข้ม วันไหนคั่วแบบไม่เกินไป หรือวันไหนคั่วกลาง ก็จะมีความเข้ม ความฝาด ความเปรี้ยว แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ เอ่อ อะไรนะ ได้อรรถรสในการกินกาแฟแบบหลายรูปแบบมาก สำหรับทำกินเองที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราคั่วกระทะใช้มือคั่วเองไม่ได้ใช้เครื่องนะคะ